มีคนถามว่าชาวอโศกควรจะไปลงทะเบียน ฉีดวัคซีนหรือเปล่า
หมอพร้อม
ก็
ผมก็
ไปไม่ต้องยังไม่ย่อมไม่ต้องไปแย่งเขาก่อน ให้เขาฉีดกันไปก่อน
ครับ
ให้เขาฉีดกันจนกระทั่งมันมีเหลือพอ
อ่า
เหลือพอที่จะเราไม่ต้องไปเบียดเบียนใครแล้วไม่แย่งใครแล้วเราก็ค่อยไปฉีดถ้าไม่เหลือก็แล้วไปเราก็รักษาตัวให้ดี เราก็มีวิธีรักษาตัวรอดอยู่
ครับให้เขาฉีดกันไปเลย
มันก็ชัดเจนนะวิธีรักษาตัวรอดนี่อย่าประมาทประมาทมันก็ได้ถ้าไม่ประมาทมันก็รอดอ่ะมันชัดๆอยู่แล้วอ่ะ คุณทำให้ถูกต้องปั๊บไม่ประมาท คุณรอด การไม่ตกทั้งหมดรอดหมดเลยวิธีโลกรู้ทั้งโลกแล้วตอนนี้มันไม่ใช่ว่ามันเป็นเรื่องปิดบังอะไร เนี่ยมัน สอนเห็นเลยว่ามันเป็นโรคแห่งการต้องรู้จักมีสติกับกรรม โรคนี้ถ้ามีสติกับกรรม
ครับ
ดีๆจบ สติดีๆกับกรรมดีๆแล้วก็มีปัญญาควบคุมหน่อยสติกับกรรมกับปัญญาควบคุมว่า ต้องทำให้ถูกเนี่ยทำให้ถูกมีสติ อย่าเผลอนะ
อืม
สตินี่จะต้องกระทบสัมผัสกับอะไรนี่อย่าเผลอนะ
อืม
แล้วก็ต้องจัดการกรรมนี่กระทำด้วยปัญญาให้ดีว่าเนี่ยการไม่ตกการไม่ตกการไม่ตก รอด
เป็นอยู่อย่างกำมัญญา
เป็นอยู่อย่างกรรมัญญาเลย โอ้โห ยอดจริงๆเลยนี่ มันทำให้คนฝึกหัด
แสดงว่าโลกไปในโลกนี้มีเป็นคนสติไม่ดี
โรคโควิดนี่มันสุดยอดในการกำหนดคนให้กระทำให้ประพฤติศาสนาไหนก็ต้องประพฤติ
เออเออทุก
พฤติกรรม
ศาสนาเทวนิยมนี่แย่เลยนะฮะคือติดกันถ้าไม่เลิกพฤติกรรมไอ้นั่นแหละที่ไปรวมกันอย่างนั้นน่ะ
รวมกันยึดมั่นถือมั่นมันก็ติดมันคือมันมีโรคมันมีความติดยึดอยู่เยอะไงมันอดไม่ได้ไงเทวนิยม ทีนี้ทาง บุญนิยมเรานี่เรา เลิกได้ละได้แล้วมันก็เลยเบากว่า มันชัดเจนกว่าเยอะเลย
บอกว่า
หนังโบสถ์อยู่เลยวันก่อน
คนอินเดีย ฤาษีอินเดียเดินดิน ขับไล่โควิดเดินขบวนขับไล่โควิดแม้แต่ละคนไม่เคยไม่ใส่สักคนเลย
นั่นแหละเดินขบวนเพิ่มโควิด
เทวนิยม
แสดงว่าติดยึดในสิ่งเก่าๆของตัวเอง
ใช่เขาอย่างนี้ของเขาอ่ะ เสร็จแล้วเขาก็เป็นไป
ว่าท่านสอนว่าเนี่ยเทวนิยมต้องเรียนรู้เรื่อง
คนมันเยอะ
กระฉูด
พวกนี้คนมันเยอะไง คนพวกเขามันเยอะ
พวกชีเปลือยพวกลัทธิชีเปลือยอย่างนี้เนี่ย
ยังมีทั้งนั้นน่ะยัง
ฤาษีพวกโยคีอะไรเงี้ย
คนมันเยอะมันก็เป็นได้ครบทุกอย่างแบบไหนถึงไหน อัตตกิลมถานุโยคขนาดหนักจนกระทั่งถึงพวกฟุ้ง ไปติด ไปนอกโลกออกนอกโลก
โอ้
มีหมด
อินเดียในเทคโนโลยีเขาก็ไปไกลเหมือนกันนะ
ไกลไกลไกล
โอ้โหไป
มีส องส่วนอยู่ด้วยกัน
สองส่วนไกล
เออ
ตรง
ตรงทั้งสองส่วนเลยมีครบ
ตลกมากเลย
เทคโนโลยีก็ระดับโลกเลยนะ
บอลลีวูดของเขาก็ไม่ได้พ่ายแพ้
บอลลีวูด
ฮอลลีวูดค่ะ
ฮอลลีวูดนะ
ฮอลลีวูด
บอลลีวูดของเขาก็ไม่แพ้ฮอลลีวูดนะ
ใช่
อย่างนี้เป็นต้นโอ้ยมันไม่กลัวมันรวยฐานะมันรวยนะอินเดียนะมันรวย
อยู่อเมริกานี่ก็คือชนมาก
มันไม่กลัวหรอกมันรวยกว่าอเมริกานะอินเดียเนี่ย ทำเป็นเล่นไปเถอะ
แต่ว่าก็ยังมีติ่งเทวนิยมแบบว่าสุดๆเหมือนกัน
มันสุดอยู่ที่เทวนิยม ในลักษณะเทวนิยมในโลกไม่มีใครสู้ เทวนิยมของ มันมีอยู่สองอย่างคือเทวนิยมกับตะวันออกกลางกับเทวนิยมของอินเดียเนี่ยเทวนิยมของตะวันออกกลางนะไปทาง รุนแรงเทวนิยมของอินเดียเนี่ยไปทางสงบไปทางหยุด
มาสุ
มันโตไปทั้งโตทั้งคู่อะ เทวนิยมโตทั้งคู่อะแต่ทั้งคู่ไปคนละทางอีก
ซาดิส
ทางซาดิส กับทาง romanticism sadism ทางอินเดียนี่ romanticism ทาง
มองแล้วก็ไม่มีนะคะที่ว่าชมพูทวีปมาอยู่เนี่ยพอมองศาสนาพุทธทั่วไปแล้วมันไม่มี
ก็อยู่เมืองไทยเท่านั้นแหละมีเมืองไทย ก็อาตมาไม่ได้พูดเล่นหรอกพูดความจริงคนก็จะเข้าใจสภาวะถึงขั้น รู้ชัดรู้เจนหรือไม่หรอกถ้ารู้ชัดเจนก็ไม่มีปัญหาอะไร แต่ก็มีคนมีปฏิภาณพอรู้ถึงไม่ได้แย้งอะไรอาตมามากมาย พูดไปแล้วเขาก็เงียบ เงียบเพราะไม่รู้กับเงียบเพราะรู้ คนเงียบเพราะไม่รู้ก็ไม่รู้จะพูดอะไรว่าไม่รู้ว่า ไอ้คนที่รู้ก็มันถูกแล้ว ต้องเงียบ <laughs> มันก็เลยเงียบทั้งคู่ ถ้ามัน รู้มันก็ไม่รู้ไม่รู้มันก็ไม่มี รู้มันก็ไม่มีไม่รู้มันก็ไม่มีตอนนี้เรามันเถียงละ <laughs> ไอ้คนที่รู้มันก็ไม่มีไม่รู้มันก็ไม่มีมันเถียงเลยตอนเนี้ย มันไม่รู้ว่าเอ๊ะแล้วมันยังอะไรวะมันก็กึ่งกึ่งไงภาค ปฏิภาคเศษมันก็กึ่งกึ่งก็ต้องเถียงเพราะมันยังไม่ลงตัวว่าไม่รู้ก็แล้วจบเหมือนกัน ถ้ารู้สักก็จบเหมือนกัน ไอ้นี่รู้ก็ไม่ใช่ไม่รู้ก็ไม่ใช่ เนี่ยพวกเนวสัญญานาสัญญา พวกเนวสัญญานาสัญญา